ข่าวดีสำหรับผู้ถือหุ้น NVIDIA แล้วก็ Google นะครับ ล่าสุดเนี่ย Elon Musk นะครับได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งนะครับ โดยผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ได้ถามแต่ว่า เฮ้ย Elon ถ้าวันนี้คุณจะต้องลงทุนนะครับในหุ้นบางตัวเนี่ย โดยที่มันไม่ใช่บริษัทของคุณเองเนี่ย คุณคิดว่าหุ้นตัวไหนหรอที่น่าสนใจนะครับ Elon ก็คิดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าจริงๆ ถ้าเอาอะไรที่มันน่าสนใจนะตอนนี้นะ มันก็ควรจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI นะครับ robotic หุ่นยนต์นะครับ หรือว่า Space Flight หรือว่าอวกาศนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ Elon ก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสักตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจนะก็ต้องน่าจะเป็น Google แหละนะครับ เพราะ Google เนี่ยเขามีพื้นฐานแล้วก็การโฟกัสไปที่ AI เนี่ยค่อนข้างสูงนะ เรื่อง Database เรื่องอะไรก็ค่อนข้างดีนะครับ NVIDIA ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสองหุ้นนี้ก็จะเป็นบริษัทที่ Elon เลือกนะครับ ถ้าวันหนึ่งเขาเป็น Investor นะ แต่ว่าจริงๆ Elon เนี่ยเขาไม่ได้ชอบเป็น Investor อยู่แล้วนะครับ เขาชอบเป็นผู้สร้าง เขาชอบเป็นคนทำบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้าย Elon คงไม่ได้ลงทุนใน NVIDIA หรือว่า Google นั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกได้นะครับ อัจฉริยะแบบ Elon Musk เองเนี่ยก็ยังอยากได้ Google แล้วก็ NVIDIA เลยนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2017 นะครับ จริงๆ บริษัท DeepMind นะครับ หรือว่า Google DeepMind นะวันนี้นะครับ เคยถูก pitch นะครับ ระหว่าง Elon Musk นะครับ กับประธานบริษัทของ Alphabet หรือว่า Google นั่นเองนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ย DeepMind เนี่ยเลือก Google นะครับ เพราะ Google เนี่ยมีทั้งทรัพยากร มีทั้งเงิน แล้วก็มีทั้ง Data ให้กับ DeepMind ในการศึกษา AI นะครับ Elon ก็เลยพลาดในการเป็นเจ้าของ DeepMind ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ไปลงทุนกับ OpenAI ใช่ไหมนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ชวดอีกนะครับ เพราะ OpenAI เนี่ยปรับบริษัทตัวเองนะครับจากบริษัทที่ไม่ใช่บริษัทแสวงหาผลกำไรนะครับ กลายเป็นบริษัทที่ไปร่วมมือกับ Microsoft นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย Elon ยังบอกว่าวันหนึ่งนะครับ OpenAI เนี่ยจะกลืนกิน Microsoft ทั้งบริษัทได้เลยนะครับจากความสามารถของ AI นะวันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ Elon ก็เลยทำการจัดตั้งบริษัท xAI นะครับหรือว่า Grok ที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ เพราะ Elon เนี่ยเคยบอกว่า AI เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องหาวิธีการควบคุม AI เนี่ยไม่ให้มันเก่งมากเกินไปนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นความฝันหรือความหวังหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย Elon ก็เลยจัดตั้งบริษัท xAI นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช้เวลาเพียงประมาณ 2 ปีแค่นั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยประสิทธิภาพของ AI ตัวนี้เนี่ยเข้าใกล้นะครับอันดับ 3 อันดับ 4 ของโลกแล้ว ศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ